สมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ สุขภาพดีมีรายได้ Work from Home ทำธุรกิจ โฟร์ไลท์ ที่บ้านคุณในเมืองไทย แต่ธุรกิจคุณเดินไกลไปทั่วโลก เพราะบริษัท โฟร์ไลท์ มีสาขาอยู่ทั่วโลก สวัสดีครับ ผมคำผางพงษ์ทิม ตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท โฟร์ไลท์ ประเทศไทย โฟร์ไลท์ เปิดโอกาสให้ทุกๆท่านได้มาเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ ทางด้านการโฆษณา ประชาสัมพันธ์ การบอกต่อ คุณจะมีรายได้จากการทำงานของคุณ และคุณยังจะมีรายได้จากการทำงานของหุ้นส่วน หรือสาขาของคุณอีกด้วย คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวแทนผู้จำหน่าย หรือท่านที่มีความสนใจในธุรกิจ โฟร์ไลท์ เมื่อคุณฟังคลิปนี้จบ คุณจะสามารถรับสมัครสมาชิกใหม่ หรือว่าขยายสายงานของคุณได้เร็วยิ่งขึ้น และคุณจะรู้ขั้นตอนของการทำธุรกรรมกับบริษัท โฟร์ไลท์ ได้เป็นอย่างดี เราไปชมเนื้อหาของคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็น Zoom Meeting ในคอร์สที่สองนะครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับพื้นฐานนะครับผมที่เราเป็นในส่วนของนักธุรกิจเองเนาะเราจะต้องรู้ข้อมูลพื้นฐานนะครับ รวมถึงบางท่านอาจจะ ไม่ไม่สะดวกที่จะนำเสนอเองนะ บางครั้งเราอาจจะทราบข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะครับ เราก็อาจจะแนะนำนะครับทีมงานหรือว่านักธุรกิจภายใต้องค์กรของเราเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับรับฟังเรียนรู้นะครับในคอร์สของของทางบริษัทก็ได้นะครับผมซึ่งคอร์สของเราก็จะมีปูพื้นฐานนะครับทั้งหมด หก คอร์สด้วยกันนะครับ วันนี้จะเป็นคอร์สที่สองนะครับผมวันนี้จะเป็นเนื้อหาในส่วนของการนะครับสมัครสมาชิกนะครับว่าในการที่เราจะร่วมธุรกิจกับ โฟร์ไลฟ์ หรือว่าสมัครเป็นสมาชิกกับ โฟร์ไลฟ์ เนี่ยเรามีเงื่อนไขหรือว่า รายละเอียดอะไรบ้างนะครับผมในส่วนของการเป็นสมาชิกกับ โฟร์ไลฟ์ นะครับเราสามารถสมัครสมาชิกนะครับได้ทั้งสองรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือการสมัครในนามบุคคลธรรมดานะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกท่านเนี่ยก็จะมีการสมัครในนามบุคคลธรรมดาอยู่แล้วนะครับหรือบางครั้งเราอาจจะไปมีการไปพูดคุยกับผู้ prospect ผู้มุ่งหวังรายใหม่นะครับซึ่งเขาอาจจะอยู่ในนามของนิติบุคคลนะครับเราก็ให้เขาสมัครสามารถสมัครสมาชิกในนามนิติบุคคลก็ได้นะครับผมเอกสารที่เราจะต้องใช้ในนามบุคคลธรรมดานะครับก็จะเป็นเอกสารในเรื่องของใบสมัครการเป็น Preferred Customer นะครับแล้วก็การเป็นนักนักธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ อย่างละหนึ่งชุดนะครับรวมถึงจะต้องมีสำเนาแบบตัวประชาชนนะครับแล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารนะครับหน้าแรกนะครับผมอันนี้คือส่วนของบุคคลธรรมดาแต่ในส่วนของนิติบุคคลนะครับเอกสารที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะมีในส่วนของหนังสือรับรองบริษัทนะครับผมสำเนาผู้เสียภาษีภพสองศูนย์นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสำเนาบัญชีธนาคารในนามนิติบุคคลแล้วก็สำเนาบัตรตัวประชาชนของผู้มีอำนาจลงนามนะครับผมนี่คือเอกสารที่มีความแตกต่างระหว่างการสมัครในรูปของบุคคลธรรมดาและในรูปของนิติบุคคลนะครับผมหลังจากที่เรามีการเตรียมเอกสารนะครับประกอบการสมัครเรียบร้อยแล้วเราจะต้องมากรอกใบสมัครนะครับผมซึ่งใบสมัครที่เราจะต้องทำการกรอกนะครับใบแรกก็คือจะเป็นใบสมัครนะครับการเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ นะครับในส่วนที่เรียกว่า Preferred Customer นะครับนี่คือเอกสารใบสมัครใบแรกที่เราต้องกรอกนะครับส่วนเอกสารที่สองที่เราต้องกรอกก็คือจะเป็นใบสมัครนะครับการเป็นหุ้นส่วนธุรกิจนะครับผม นี่อันนี้คือใบสมัครใบที่สองนะครับส่วนใบสมัครใบที่สามนะครับก็คือการที่เราสมัครเข้าร่วมนะครับโปรแกรม Loyalty นะครับผมดังนั้นเนี่ยท่านที่มีการนะครับแนะนำผู้สมัครใหม่เข้ามานะครับในวันที่เขาสมัครสมาชิกเนี่ยจะต้องทำการกรอกเอกสารทั้งทั้งสามใบนี้นะครับผม ก็คือในเรื่องของใบสมัครรวมถึงสิทธิ์ที่จะได้รับจาก Loyalty Program นะครับผมให้กรอกหน้าวันที่เราสมัครเลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการกรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับทางบริษัทเองอ่ะก็จะมีการเรียกเก็บค่าสมัครสมาชิกนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับบริษัทเองเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิกใหม่นะครับผม โปรโมชั่นของเดือนธันวาคมนี้ท่านที่สมัครสมาชิกใหม่พร้อมสั่งซื้อสินค้า ห้าสิบ LP นะครับผมจะได้รับสิทธิ์การเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ ฟรีเลยนะครับไม่ต้องเสีย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าเอกสารที่ผู้ที่สมัครใหม่นะครับในกรณีที่เป็นในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยจะได้รับชุดคู่มือการสมัครนะครับผมทุกรายการเลยนะครับยกเว้นยกเว้นนะครับผลิตภัณฑ์ทดลองทานนะครับก็คือ โปรโมชั่นฟรีค่าสมัครเนี่ยจะได้รับเอกสารการสมัครครบถ้วนแต่จะไม่ได้รับผลิตภัณฑ์ทดลองทานก็คือจะไม่ได้รับเรลด้าสติ๊กสองซองแล้วก็คอลลาเจนสองซองนะครับผมแต่ว่าเอกสารอื่นๆเนี่ยจะได้ครบถ้วนเลยนะครับผม หลังจากที่เรามีการกรอกใบสมัครนะครับแล้วก็ทำการส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับในการสมัครสมาชิกครั้งแรกของเรานะครับให้เราทำการเลือกซื้อสินค้านะครับผมการเลือกซื้อสินค้านะครับเราสามารถเลือกซื้อสินค้าในราคาชุดโปรโมชั่นก็ได้นะครับก็คือปัจจุบันนี้เรามีชุดโปรโมชั่นให้ทุกท่านเนี่ยได้เลือกอยู่นะครับผมซึ่งชุดโปรโมชั่นปัจจุบันนี้จะสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับผมการสั่งการสมัครสมาชิกเราสามารถเลือกซื้อเป็นชุดสินค้าโปรโมชั่นนะครับหรือว่าเราจะเลือกเป็นสินค้าในราคาสมาชิกปกติรายชิ้นก็ได้นะครับผมหรือจะเลือกทั้งสองอย่างก็ได้นะครับอยู่ในใบเสร็จใบเดียวกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราเลือกได้ตามสะดวกสบายเลยนะครับตามความต้องการของเรานะครับผม หลังจากที่เราเลือกสินค้าเสร็จเรียบร้อยก็ทำการชำระเงินนะครับผมขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้านะครับทุกท่านเนี่ยสามารถสั่งซื้อสินค้านะครับผ่านหน้าเคาน์เตอร์ฝ่ายบริการลูกค้าของทางบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สาขากรุงเทพนะครับหรือว่าสาขาเชียงใหม่นะครับก็ติดต่อที่สำนักงานสาขาเพื่อสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับผมหรือบางท่านนะครับต้องการที่จะโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาทางบริษัทนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขนะครับศูนย์ สอง สาม สอง แปด สาม หก หนึ่ง ศูนย์ครับแล้วก็เลือกสาขาที่เราต้องการติดต่อนะครับผมส่วนช่องทางที่สามในการสั่งซื้อสินค้านะครับก็คือช่องทางผ่านเว็บไซต์นะครับ โฟร์ไลฟ์ ประเทศไทยนะครับเว็บไซต์จะชื่อ ไทยแลนด์ ดอท โฟร์ไลฟ์ ดอท คอม นะครับผมช่องทางที่สี่นะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางที่มีความสะดวกสบายนะครับเนื่องจากว่าช่องทางที่สี่นี้เนี่ยเราสามารถนะครับส่งเอกสารการสมัครได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใบสมัครนะครับเอกสารประกอบการสมัครนะครับก็คือเป็นช่องทางผ่านช่องทาง ไลน์ นะครับสำหรับสาขากรุงเทพนะครับจะใช้ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท โฟร์ไลฟ์ นะครับผมนี่คือ ช่องทาง ไลน์ ของสาขากรุงเทพนะครับสำหรับสาขาเชียงใหม่นะครับจะช่องจะใช้ ไลน์ ไอ ดี นะครับ For Life Thailand ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับผม นี่คือ สี่ ช่องทางนะครับในการสั่งซื้อสินค้านะครับผมหลังจากที่เรานะครับเลือกช่องทางในการสั่งซื้อสินค้ากับทางบริษัทแล้วนะครับต่อไปนะครับเราจะต้องทำการเลือกนะครับเราจะต้องทำการแจ้งข้อมูลนะครับนี่คือกรณีอย่างนี้นะครับกรณีท่านที่อาจจะยังอาจจะมีข้อมูลการสมัครอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับเวลาที่ท่านติดต่อนะครับผ่านช่องทางนะครับในการซื้อสินค้านะครับสิ่งที่เราจะต้องแจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้ทราบนะครับจะต้องมีสี่ข้อมูลดังนี้นะครับหนึ่งก็คือข้อมูลรหัสสมาชิก โฟร์ไลฟ์ นะครับเราจะต้องทำการแจ้งข้อมูลรหัสสมาชิก โฟร์ไลฟ์ นะครับสองแจ้งชื่อสกุลของผู้สั่งซื้อสินค้านะครับผมสามแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าและก็เบอร์ติดต่อนะครับผมสี่เลือกรายการสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อนะครับผมหลังจากที่เราแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าของเรานะครับจะทำการสรุปนะครับ รายการสินค้าของเราทั้งรายการสั่งซื้อสินค้าของเรานะครับว่าสินค้าที่เราต้องการสั่งซื้อเนี่ยครบถ้วนหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีการแจ้งยอดเงินนะครับในการชำระเงินนะครับให้กับทางนักธุรกิจของเรานะครับซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ของเรามีการแจ้งยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราทำการชำระเงินนะครับในกรณีที่เราเดินทางนะครับมาที่สำนักงานออฟฟิศนะครับเราสามารถชำระเงินค่าสินค้าโดยการชำระเป็นเงินสดนะครับหรือว่าชำระเงินผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ได้นะครับผมส่วนกรณีบางท่านนะครับอาจจะมีการโทรโทรเข้ามานะครับเพื่อสั่งซื้อสินค้าหรือติดต่อเข้ามาทางช่อง ไลน์ นะครับเพื่อสั่งซื้อสินค้านะครับการชำระเงินนะครับก็สามารถชำระเงินผ่านบัตรเครดิตนะครับหรือบัตรเดบิตก็ได้นะครับหรือจะเลือกช่องทางในการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารก็ได้นะครับผมก็ในเรื่องของช่องทางการชำระเงินนะครับก็ถือว่าบริษัท โฟร์ไลฟ์ เองก็มีความหลากหลายนะครับหลายช่องทางในการรับชำระนะครับก็สะดวกสบายสำหรับนักธุรกิจของเรานะครับผม ขั้นตอนที่สามครับหลังจากที่เรามีการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับจะมีการนะครับแพ็คสินค้านะครับบรรจุสินค้าแล้วก็จัดส่งให้กับนักธุรกิจของเรานะครับผ่านบริษัทขนส่งเอกชนครับ Kerry Express นะครับซึ่งการขนส่งนะครับจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันทำการนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผมบางพื้นที่อาจจะใกล้บริเวณนะฮะก็ใกล้บริเวณจุดจัดส่งสินค้าการจัดส่งก็จะเร็วขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ประมาณอาจจะได้รับอยู่ในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันทำการนะครับผมในกรณีนะครับนักธุรกิจของเรามีการสั่งซื้อสินค้าและสินค้าที่เราสั่งซื้อนะครับไม่ได้อยู่ในชุดโปรโมชั่นฟรีค่าจัดส่งนะครับในการจัดส่งสินค้าทางบริษัทเนี่ยก็จะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการจัดส่งสินค้านะครับอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทน้ำหนักไม่เกิน สาม กิโลกรัมนะครับผมนี่คือขั้นตอนการสมัครสมาชิกการสั่งซื้อสินค้ารวมถึงการจัดส่งสินค้าของทางบริษัทนะครับผม ทีนี้เรามาดูเนื้อหาต่อไปครับ กรณีที่เราต้องการรับข้อมูลข่าวสารจากทางบริษัทนะครับ บริษัท โฟร์ไลฟ์ เองมีช่องทางนะครับในการแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับทางนักธุรกิจหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยผ่านทางช่องทางไหนบ้างนะครับผมก็จะมีช่องทางของทาง Facebook Page นะครับผม Facebook Page ของ โฟร์ไลฟ์ ปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมด สาม เพจด้วยกันนะครับ เพจแรกก็คือเพจ โฟร์ไลฟ์ ประเทศไทยนะครับ อันนี้จะเป็นเพจหลักเลยนะครับ ที่บริษัทเองเนี่ยก็จะมีการนะครับแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับ มีการโพสต์ภาพถ่ายภาพกิจกรรมต่างๆ หรือว่าภาพผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ นะครับ ลงบนเพจเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับผม เพจที่สองครับ ชื่อ Affiliate โฟร์ไลฟ์ ประเทศไทยนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มปิดนะครับสำหรับหุ้นส่วนนะครับหรือลูกค้าของบริษัท โฟร์ไลฟ์ นะครับผมในกลุ่มปิดนี้ก็จะมีการส่งเนื้อหาที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อาจจะมีการส่งเนื้อหาในเรื่องของรายละเอียดของสินค้านะครับ โปรโมชั่นประจำเดือนนะครับ หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ทางบริษัทมีการจัดกิจกรรมหรือว่า Zoom Meeting นะครับผมก็จะมีการแจ้งในกลุ่มปิดนะครับ รวมถึงเพจที่สามนะครับ ก็เรียกว่า โฟร์ไลฟ์ Thailand Academy นะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มปิดนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มปิดเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่ามีการสร้างหลักสูตรนะครับ การเรียนรู้นะครับ อยู่ในกลุ่มปิดที่เรียกว่า โฟร์ไลฟ์ Thailand Academy นะครับ ทุกท่านก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มนะครับ เพื่อเข้าไปเรียนรู้นะครับ step ขั้นตอนต่างๆนะครับ ที่ทางบริษัทแล้วก็ทางฝ่าย Marketing เนี่ยมีการโพสต์เนื้อหานะครับลงไปในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มนี้ทุกท่านเนี่ยสามารถจอยเข้าร่วมได้ทั้งสามกลุ่มเลยนะครับผม กลุ่มแรกนะครับ ตัวนี้ครั้งนะครับ โฟร์ไลฟ์ ประเทศไทยเป็นกลุ่มเปิดนะครับผม ก็ก็สามารถเข้าไปร่วมได้เลย ส่วนอีกสองกลุ่มก็คือ Affiliate โฟร์ไลฟ์ ประเทศไทย แล้วก็ โฟร์ไลฟ์ Thailand Academy เป็นกลุ่มปิดนะครับผม นอกจาก Facebook แล้วนะครับ โฟร์ไลฟ์ เองก็ยังมีช่องทางนะครับ การสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ ก็สามารถนะครับเข้าร่วมกลุ่มนะครับผ่าน Instagram นะครับ ภายใต้ชื่อ โฟร์ไลฟ์ Thailand Official นะครับผม หรือว่าบางท่านอยากจะดูเนื้อหาเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ก็สามารถไปที่ช่อง YouTube นะครับ YouTube ของเราจะชื่อ โฟร์ไลฟ์ Thailand นะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ไลน์ Official นะครับ ไลน์ ในการรับข้อมูลข่าวสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ทางบริษัทมีการประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ เราจะประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง ไลน์ แอด ด้วยนะครับ รวมถึงช่องทาง ไลน์ แอด นะครับ โฟร์ไลฟ์ นะครับ ก็จะเป็นช่องทางในการรับนะครับ รับการรับข้อมูลการสั่งซื้อสินค้า ข้อมูลการสมัครสมาชิกของนักธุรกิจของเราด้วยนะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นที่ตั้งนะครับสำนักงานสาขาของ โฟร์ไลฟ์ ของเรานะครับ ทั้งกรุงเทพแล้วก็สาขาเชียงใหม่นะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับผม โอเคครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ ของการสมัครสมาชิกนะครับ การสั่งซื้อสินค้า แล้วก็การจัดส่งสินค้านะครับผม